สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็น จากภูเก็ต เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ เวลาประมาณสัก6 โมงเย็นของภูเก็ต บรรยากาศในเมืองเป็นยังไง เดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อน นี่เป็นบรรยากาศในเมืองค่ะ รถไม่ติดเลย นี่ เป็นบรรยากาศ ตอนเย็นๆของภูเก็ตนะคะ ในเมือง รถไม่ติด อันนี้เป็น วันอังคารตอนเย็นของภูเก็ตนะคะ นี่ 6 โมงเย็นของภูเก็ต อันนี้เป็นใจกลางเมืองเลย รถไม่ติดค่ะ ตอนเช้าๆก็เหมือนกัน ตอนเช้าๆก็จะประมาณนี้ อันนี้ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ว่าในเมือง ขนาดตอนเย็นประมาณนี้ อันนี้คือน่าจะเป็นช่วงของโควิด อากาศ ดี ลมพัดวีวี แล้วก็รถไม่ติด ปกตินะ ถ้าเป็นช่วงที่ไม่มีโควิดนะ รถจะเยอะมากเลย แต่ว่านี้รถเบาบาง คล่องตัว อันนี้เป็นเซ็นทรัลฟอเรสตา ถ้าเป็นด้านโน้นนะคะ ด้านโน้น จะเป็นเขาใช่ไหมคะ อันนี้ค่ะ ขาวๆอันนี้จะเป็นเขารัง อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเย็นของภูเก็ตนะคะ หัวเปียกๆ เพราะว่าใส่น้ำมันมะพร้าว แล้วก็จะไปออกกำลังกายต่อ นี่ค่ะ รถไม่ติด ปื๊ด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  ไม่ติดเลยรถ เดี๋ยวไงแค่นี้ก่อนนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ ไปฟิตเนสแล้ว บ๊ายบาย